พี่ชายก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับเด้อโกสนคนโก้นะครับ ผมพบเจอกัน วันที่ 25นะครับผมหลังจากที่บ่ได้ไลฟ์สดโดนนะพี่น้องเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับได้ตอนนี้นะครับ ผมมาไลฟ์สดนะครับ เพราะว่า เหรียญยังไม่ทันครบครับพี่น้องนะครับเหรียญยังไม่ทันครบเด้อพี่น้องเด้อ เหรียญยังไม่ครบนะครับ ผมต้องมาไลฟ์สดไว้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับผมคุณ น้องปอมแปมนะครับ สวัสดีน้องสาว บ่เห็นหงบ่เห็นหง
ไปใช้
<laughs> มันบ่พอง่ายนะครับบ่พอง่ายน้องสาวนะครับใส่ทางลัดใส่ทางลัด
ตัว
<laughs> อันบ่พอมันบ่พอ ก็สิให้น้องปอมแปมน่ะพาเฮ็ดเพราะว่ามันก็สิเข้าบัญชี Excel เนาะ มาผมยินดีต้อนรับเลยครับเด้อ
อุ้ยพ่อตาตับ
ยาก <laughs> ยากตัว
พ่อตาตับเขา
เนี่ยเด็กน้อยอ้ายเลยบ่อยากไลฟ์สดถ้าไลฟ์สดก็ คือต้องปิดเสียงคือทุกเที่ยที่เราไลฟ์อะต้องปิดเสียงไว้ ต้องปิดเสียงไว้ตลอด ก็เลยบ่อยากไลฟ์ ก็เลยบ่อยากไลฟ์สด มันก็เลยเหรียญก็เลยบ่ขึ้น <laughs> เหรียญบ่ขึ้นเด้ก็เลย <tsk> ผ่านตั้งแต่เดือนเมษาพู้นเนาะผ่านแต่เดือนมีนาเมษา หน้าตา กินยาเรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ได้เซากินยาแล้วได้เซากินยาไทรอยด์แล้วก็เลย รอตรวจหมออีก เดือนกุมภาพันธ์นี่ล่ะ รอตรวจหมออีกเดือนกุมภาพันธ์ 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 มันก็ขึ้นดีดอกเพราะว่าผ่านหลายคนแล้วเด้ <laughs> บ่าวน้องบ่าวแอดก็ผ่านแล้วเนาะ แอดก็ผ่านแล้ว บ่ฮู้ว่า น้องบ่าวแอดผ่านแล้วบ่าวกวางผ่านแล้ว น่าสิผ่านเบิดแล้วล่ะเพราะว่ายายไทยก็น่าสิผ่านสองช่อง ยายไทยน่าสิผ่านสองช่อง <laughs> ใส่ตาอ้ายนอนอยู่เอ๊ะมันคือเหรียญมันคือขึ้นแต่ละ เส้นทีละเส้นทีละเส้น ขึ้นยากคักขึ้นยากแน่ นะครับขึ้นยากหลายนะครับผม อ้ายก็เลยใช้ทางลัดเอานี่ล่ะ <laughs> ห่าเที่ยมันผ่าน เที่ยมันผ่าน
เอ้ย
เพราะว่าบัดนี้เราต้องไปลุ้นตอน ไปกรอกข้อมูลเด้บัดนี้ <laughs> กรอกข้อมูล บ่เก่งคือน้องปอมเนาะ น้องแปมเก่งผ่านฮอด3ช่องอันนี้เอ๊ยแต่ ขนาดบ้านฟ้าน่ะ ก็ยังหาคลิปลงยากอยู่ ผ่านทั้ง2ช่องก็ยังหาคลิปลงยากอยู่นะครับผมสวัสดี12ดวงตานะครับเด้อสวัสดีครับผมเปิดบ้านครั้งแรก นะครับเปิดบ้านครั้งแรกหลังจากที่ผมไลฟ์สดอยู่ประมาณวันที่31เนาะนะครับเปิดไลฟ์สดไว้นะครับ31ไลฟ์นั้นก็ ไลฟ์นั้นไลฟ์ไว้กับ
เราจะไป
ลบออกนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงผมเพราะมันแก้บ่เป็นนะครับแก้บ่เป็นสำหรับ การไลฟ์สดนั้นนะครับผมก็เลยลบออกลงแต่ภาพนิ่ง ลงภาพนิ่ง
ได้เล
ลงคลิปเรียว
ย ได้
ลงคลิป short ล่ะนะครับลงมันก็ลง
แล้ว
สองมื้อลงแหน่ มื้อแล้วแต่มื้อมัน <laughs> แล้วแต่มื้อมันเพราะว่าคลิปทาง อีกที่เราสร้างรายได้อยู่บ้านทางเพิ่นก็ หาคลิปลงยากอยู่แต่ละมื้อนะครับผมตอนนี้กำลังรออยู่ สำหรับบ้านทางนั้น เพราะว่าเขา ขึ้น ชำระแล้วเดะน้องปอม ชำระแล้วเรารอแต่เงินเข้าบัญชี นะครับรอแต่เงินเข้าบัญชีนะครับเด้อสำหรับ บ้านสองหลังนั้นนะครับผมสำหรับบ้านสองหลังนั้น ถามว่าน้องพ่อก็จะใช้วิธีนี้คือเก่าล่ะน้องปอม <laughs> ไอ้เอ๊ะมันคือบ่ขึ้นมันคือบ่ขึ้นจักเที่ยนะครับมันคือบ่ขึ้น
ได้เล
คลิปเราลง
ย
ยอดวิวก็บ่ดีเดะ อันนี้คือจั่งน้องปอมแปมเบิ่ง5คนก็ลงเบิ่ง5คนก็ลง นะครับแต่ว่าเก่งเด้อน้องปอมเก่งน้องปอมแปมเก่ง ผ่านฮอด3ช่องเนาะ เอ้ยไทยเราผ่าน2ช่องแม่นบ่ อันนั้นไอ้ไทยเนาะ ไทยเราก็เก่งไอ้ไทย เดี๋ยวนี้ก็ คนที่เฮ็ดรุ่นเดียวกันเนี่ยน่าจะผ่านเบิดแล้วล่ะ นอกจาก AR Channel บ่รู้จักว่า AR Channel เขาเจ้าผ่านบ่สำหรับ AR Channel สำหรับ AR Channel อันนั้นไล่ ตามที่น้องปอมบอกล่ะเพราะว่า10นาที20นาทีนี่ล่ะ <laughs> เนี่ยเด็กน้อยมันเนี่ยน้อยหลานน้อยๆมันนั่นอยู่ นะครับขอบคุณน้องปอมแปมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ9ดวงตานะครับ9 user นะครับเด้อ เงินเดือนข่อยบ่ทันได้ออก ของพี่รอ ตอนนี้คือบ้านฟ้าคือรอ บ่รู้ว่าสิรอจักมื้อเนาะเพราะว่าธนาคารเราน่ะ ธนาคารเราเพราะว่ามันเป็นธนาคารที่ด่วนเนาะ มันเป็นธนาคารของรัฐมันก็สิช้าแหน่จักหน่อย
โอ้ย
บ้านออมบ้านสีชมพูล่ะมันช้าแหน่จักหน่อย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะว่าซั้น <laughs> ส่ำนี้ก็น่าสิพอล่ะน้องปอมแปมส่ำนี้น่าสิพอล่ะเพราะว่า
ใส่ชุดสีเหลือง
น่าสิ เดี๋ยวมื้อใด
ใส่ชุดน้อง
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอาจสิโทรไปใหม่ให้น้องพาเฮ็ดเด้อบาดนี้
สีเหลือง
พากรอกข้อมูล Excel เด้ ให้เขาเชิญมาก่อน เพราะว่าเขาได้ยินแต่พี่ๆเขาไปอ่านว่าเขาสิแจ้งเตือนมาแม่นบ่
เฮ้ย
เขาสิแจ้งเตือนเรามาเองเนาะ
เฮ้ย
นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อน้องปอมแปมเด้อ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ ลงคลิปปีกายลงคลิป บุญข้าวสากบ่นะครับบุญข้าวสาก ลงคลิปไปบุญข้าวสากเรา 3,000 อยู่เดะยอดวิว 3,000 กว่า ขอบคุณหลายๆเด้อน้องปอมขอบคุณ13 user เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณมากมาย รูปแบบเล่นบ่คือเก่านะครับบ่ได้ไลฟ์สดโดน นะครับจากที่มีเคยมีรูปภาพนะครับอยู่หน้าอยู่นี่บ่มีรูปภาพเดะ หายเบิดเลย นะครับหายเบิดเลยตอนนี้ เคๆๆว่าซั่น <chuckles> เก่งคัก นะครับผมสำหรับน้องปอมแปมเก่งแรง เก่งๆๆ น้องชายเพิ่นก็ผ่านแล้ว น้องบ่าวกวางน่ะ โอ้ปีสิเข้าปีหนึ่งแล้วเดะนี่ เดือน เมษานี่เดือนมีนาเมษานี่ก็ ครบ1ปีที่ผ่านชั่วโมง <chuckles> ที่ผ่านชั่วโมงจาก1ปีที่ผ่านชั่วโมง ปีหนึ่ง น้องปอมปีหนึ่ง รวมๆแล้วปีหนึ่งก็ ประมาณ6ได้แค่6ได้แค่6เหรียญ <laughs> ได้แค่6เหรียญ1ปี นะครับ1ปี6เหรียญ1ปีได้6เหรียญนะครับ สำหรับรุ่นพี่เขาเจ้าก็น่าสิได้รับเงินกันหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ถึงอันเข้าไปเบิ่งในบัญชี เอาพี่เข้าไปเบิ่งในบัญชี Excel เนาะบัญชี Excel เจ้าของเขาบอกว่า มื้อใดมื้อวานมื้อก่อนพี่เข้าไปเบิ่ง เขาบอกว่า สภาวะเกิดอิหยัง สู้รบกันอยู่ต่างประเทศน่ะ เพราะว่าเหรียญมันสิบ่วิ่งเหรียญสิบ่ค่อยวิ่งว่าซั้นเขาว่าเขาบอกเราดีดี สำหรับบัญชี Excel นะครับผม อีก2นาทีแล้วหลังอีก2นาทีนะครับผมมาเปิดบ้านนะครับเปิดบ้านเซิร์ฟๆนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับผมถ้า จันทร์ถึงศุกร์ ก็สิเปิดบ้านก็สิ ปิดเสียงแหละพี่น้องนะครับผม น้องบ่าวแอดผ่านเดือนแรกเงินเดือนออกไม่ได้เลยฮะ ไม่ได้หลายพันเป๊ะโอ้ใช้ได้หลายพันอยู่รอได้200กว่าเหรียญ คลิปเพิ่นคลิปบ่าวแอดน่ะ ภาพนิ่งจั่งภาพนิ่งจั่งซี้ ภาพนิ่งของบ่าวแอดนี่ก็ การเข้าถึงหลายเดะ สำหรับช่อง เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เพราะว่าการนำส่งก็ดี เพราะว่าช่วงหลังๆเพิ่นกล้าแสดงออกเดะ สำหรับบ่าวแอด เพิ่นกล้าแสดง นะครับผม จั่งน้องปอมแปมก็ เพิ่นเป็นศิลปินอยู่น้องปอมแปมก็ใส่เฮ็ดเป็นคนน้อยก็ได้เดะ คนน้อยก็คลิปปังอยู่เดะ ใส่เสื้อคนน้อยแหม อ้ายบ่ใส่ใจ <laughs> อ้ายอยากลองเบิ่งว่า อยากลองว่าการที่เราลงคลิป มันสิเหรียญวิ่งดีบ่ซื่อๆนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ทางเนี้ย ใช้ทางนี้จั่งใดมันก็ อ้ายลงทุนไปสมัครฮอด สมัครหม้องที่เราจ่ายเงินแต่ว่าบัดนี้ เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ สำหรับอัน นั่นน่ะอันที่เราสิโอนเข้ามานี่เฮ็ดบ่เป็น <laughs> เฮ็ดบ่เป็นคือเก่า นะครับก็เลยต้องอาศัยน้องล่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิผ่านบ่ นะครับมันสิผ่านบ่ มันสิได้รับเงินนำเพิ่นบ่ ถ้าอ้าย บ้านแดงบ้านแดงนะครับนั่นล่ะ สำหรับบ้านแดงนี่ล่ะนะครับ ลองเบิ่ง บ้านแดง ลองทางบ้านแดงเบิ่งเพราะว่า บางครั้งเนาะเห็นเขาเจ้ายังพี่เฒ่าไทบ้านจั่งซี้เนาะเพิ่น ไปถ่ายคลิปนำ หมอหลอกหมอลำจั่งซี้เขาเจ้าก็โอ้คนเบิ่งหลายนะครับยามเพิ่นไลฟ์สดยามเพิ่นลงคลิป สำหรับ บ่าวเฒ่านะครับเฒ่าไทบ้านนะครับกับ เจ๊เจ๊กเพิ่น บ่แม่นบ้านฟ้าว่าซั้น บ้านฟ้าเนี่ยอ้ายรออยู่นี่ ธนาคาร สีชมพูสิช้าแหน่จักหน่อย น่าจะ2-3วันเขาประเมินเมื่อวานนี้ เขาชำระเมื่อวานนี้ ชำระ แล้ววันนี้ก็ เขาสิตอบเราทางมันเข้าบัญชีเราแล้วเขาสิบอกว่าสำเร็จ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็รออยู่ รอตังเข้าหั้นล่ะแต่ว่าสิโอนมาฮอด ว่าสิโอนมาฮอดเรา รอถ้าบ่เข้าก็เข้าบัญชีคนอื่น <laughs> มันมีสองอย่างถ้าบ่เข้าก็เข้าบัญชีคนอื่น นะครับสำหรับ บัญชีนะครับผมสำหรับบัญชีเพราะว่าปีกายนี่ ปี2025เนี่ย บ่ได้รับเงินเดือนเลยเดะ นะครับสำหรับ เป็น creator นะครับบ่ได้รับเงินเดือนเลยเดะพี่น้องนะครับบ่ได้รับเงินเดือนเลยนะครับเจ้าไปเอา เสียงกระแสในบ้าน หนูเด้อว่าซั้น <laughs> แล้วก็ใส่ตัวหนังสือทำคลิปสั้นไม่ต้องยาวว่าซั้นว่านะครับ เหรียญวิ่งดีว่าซั้นว่าแม่นบ่ เหรียญวิ่งดีบ่ ครับเพราะว่า ไป ทะเลไปหั้นไปนี่อ้ายก็ไปเฮ็ดคลิป แล้วเฮ็ดคลิปแบบสั้นแล้วก็ใส่เสียงเพลง สำหรับคลิป short คลิปยาวลงไปก็ คลิปยาวก็ โอ้ ถ้าเราผ่านแล้วบัดนี้ อย่างน้อยสุดก็ต้อง7นาทีเนาะ ถ่ายจั่งใดมันได้7นาทีนะครับ มันอยู่ในเกณฑ์เขาเดะ นะครับ7นาทีขึ้น7นาที9นาที8นาที นะครับผมมันจั่งสิ มันจั่งสิถึงเกณฑ์เขา ลองเบิ่งลองเบิ่งซั่นว่า สวัสดีครับผมคุณพี่ไพบูลย์นะครับผมสวัสดีครับผมอันนี้จักพี่ไพบูลย์มันผ่านจากช่องแล้วบ่นี่พี่ไพบูลย์นี่ พี่ไพบูลย์สาวไพบูลย์ <laughs> นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่ไพบูลย์นะครับสวัสดีปีใหม่ครับผมนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อนะครับ หลังจากที่ผ่านชั่วโมงไปใกล้จะครบ1ปีแล้ว นะครับผมก็เลยมา ปรึกษากับน้องป๋อมนะครับยังจริงจังเด้ <laughs> ปรึกษามื้อนี้ยังจริงจังเลยสำหรับกับน้องป๋อมแปม นะครับยังจริงจังคือ อยากผ่าน ไปตั้งไปขอบัญชีเพิ่นล่ะนะครับไปขอ นะครับผมมันสิได้บ่ขอพินขอเพิ่นนำเพิ่นนะครับผม ลองขอพินเบิ่งตอนนี้ก็แฮ่ง ยามน้องบ่าวจังว่าน้องบ่าวกวนก็ว่า รอจดหมายมาจำนาบักโดนนะจนว่าน้องได้ไปค้นเอา นะครับสำหรับ เลขนะครับผมเพิ่นว่าเลขอัน เลขเส้นเพิ่นน่ะ ได้ไปขออยู่ไปรษณีย์เอง แต่ว่า บ่ได้กรอกเดะบัดนี้ น้องกรอกเลขบัตรประชาชนก็ผ่านเลยว่าซั่นว่า นะครับผมบ่ได้กรอกอันนั้น เฮ็ดอันเดียวนี่ล่ะว่าซั่น นะครับสำหรับ พี่บุญปอมแปม สวัสดีน้องปอมแปมจ้าว่าซั่นว่า เฮ็ดอันเดียวก็เมื่อยแล้วเนาะอ้ายเนาะ บ่เก่งคือน้องปอมแปมก็ยังว่าน้องปอมแปมเก่งแรง ผ่าน3ช่องอ้ายเอ้ย ผ่าน3ช่องทั้งลูซี่ทั้งปอมแปม นะครับปอมแปม แล้วก็สาวอิหยังนี่ยโสบ่แม่นบ่ แม่นบ่3ช่องเลยเนาะลูซี่ปอมแปม เออแม่นล่ะ3ช่องผ่านหมดเลยเดะพี่ไพบูลย์มันผ่านเบิดได้3ช่องพุ่นน่ะ สาวหมอลำบ่ ผ่านเบิดทั้ง3ช่องเนาะเก่งคัก นะครับผมเพิ่น ก็มาแนวศิลปินคือพี่ไพบูลย์นี่ล่ะสำหรับน้องปอมแปมก็ได้ แต่พี่ไพบูลย์นี่เพิ่นมาในแนวตลกเฮฮาช่วงหลังๆนะครับเพิ่นก็ มีใส่ชุดผู้หญิงนะครับผม ก็สร้างสีสันในช่องเจ้าของไป สำหรับคนที่เขาเจ้าร้องเพลงเป็นเนาะนะครับร้องเพลงเป็นร้องเพลงจบ นะครับผม สำหรับคนที่ร้องเพลงเป็นท่อนๆนี่มันยากเดะ จบเป็นท่อนแหม <laughs> บ่คือ มันถึงร้องเพลงบ่เป็นปึ๊บแม่นบ่เดี๋ยวนี้มันมีเสียงเอฟเฟกต์ช่วยเดะ สำหรับคนที่ร้องเพลงขอให้ร้องเพลงจบเท่านั้นจบเพลงเนาะนะครับผมที่รู้จักเพลง สวัสดีไอ้บูว่าซั่นว่าไอ้บูนี่บูนว่าซั่นว่านะครับผมขอบคุณพี่ไพบูลย์นะครับเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ นะครับผมขอบคุณ AI นะครับที่นำส่งอยู่ ข้อยมีอีกช่องหนึ่งช่องน้อยๆช่องน้อย แต่พอตัวว่าซั่นนะ <laughs> ไพบูลย์คนหลังเขาน่ะ แม่นบ่
เหมือนกันเลย พ่อเรากินอันนี้อยู่
เออกินเลยลูก
มันกับสตรอเบอรี่
พี่ไพบูลย์นะครับผมเพิ่น แต่งหญิงซุมื้อนี้ จั่งน้องโอ้เพิ่นเฮ็ดหลายช่องเนาะ สำหรับ คนเว้าเก่งๆเนาะเว้าเก่งๆร้องเพลงเป็น บางคนเขาเจ้าบ่ร้องเพลงเขาเจ้าก็เปิดเพลงเอาเดะ เปิดเพลงเอาไว้ คือตัวเหล่าซั่นว่านะครับอีๆ นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
อี ทำไมอีอีอีอาอายา
ครับผม หนูจะดูอะไร
ดูรถไฟ
เออรถไฟมันดูไม่ได้รถไฟ สาวปอมแฮ่ๆว่าซั่นว่านะครับขอบคุณ13 user นะครับเด้อนะครับผม โกสนคนโก้มารายงานตัว <laughs> นะครับหลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันโดนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเราห่างหายไปโดนเด้อพี่น้องผมก็มาไลฟ์สด ว่างาน ส่งท้ายปีเก่านั่นนะครับผมมาไลฟ์สดอยู่ ครับประมาณ20กว่านาทีล่ะนะครับสำหรับปีใหม่ว่าหั้น นะครับไลฟ์สดแล้วผมก็ลบถิ้มนะครับ ลบถิ้มเบิด สำหรับคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดที่มีเสียงเพลงผมบ่ไว้เดะ โกอีหลีโกอีหลีว่าซั่น <laughs> ที่ว่าสิไป ไลฟ์สดมื้อขึ้นเขาอยู่วันที่27น้องปอม ไลฟ์สดมื้อสิไปย่างขึ้นเขาอยู่เขาคิชฌกูฏนี่ล่ะวันที่20คืนที่27ว่าสิไลฟ์สดอยู่ บ่รู้ว่าสิมีคลื่นบ่ ธรรมดาธรรมดาล่ะเนาะว่าซั่นว่านะครับสำหรับน้องปอมแปมนะครับเด้อ สำหรับน้องปอมแปมครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณขอบคุณ มาคราวเดียวก็สิ20นาทีแล้วพี่น้องแป๊บเดียวนะครับอีกแค่2นาทีนะครับเด้อนะครับผมไลฟ์พอเป็น พอเปิดค่าการมองเห็นในช่อง นะครับ ต่อไปก็สิเอาแบบน้องปอมแปมว่านี่ล่ะ ครับไลฟ์มื้อละ20มื้อละ10นาที20นาทีนะครับผม ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ย เราผ่านแล้วเราก็ จั่งพี่ไพบูลย์เลาก็มันเนาะ บ่มันบ่ได้พี่น้องเพราะเราไลฟ์สดมันมีเหรียญขึ้นนะครับแล้วก็พี่น้องก็ เพิ่นก็มามอบมาโยนนั่นนี่อันนี้ให้นะครับผมเพิ่นก็มีรายได้หม้องไลฟ์สด หล่อขึ้นเดะนี่ว่าซั้นว่านะครับสำหรับน้องปอมแปมนะครับผม อ้วนเดะน้องหล้าเลานี่อ้วน เนี่ยมื้อวันที่10กว่านี่ สิไปหาหมออีกเทื่อหนึ่งคือ ไปตรวจเลือดอีกเทื่อหนึ่งนะครับถ้าผ่านรอบนี้ก็บ่ได้กินยา เป็นเที่ยที่สองก็สิน่าสิเซาเลยล่ะ อ้วนนะครับผมหลัง ตอนที่ผมไลฟ์สด ปี66เนาะปี66ล่ะ ไลฟ์สดโอ้ยไลฟ์สด Facebook ไลฟ์สด Facebook ป่วยแรงนะครับป่วยหลาย เจ้าคือดูดีขึ้นแท้อ้ายว่าซั่นว่าหล่อดีแล้วขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับอีก1นาทีนะครับผม1นาทีนะครับเด้อเดี๋ยวจั่งใดพี่สิโทรหาน้องปอมแปมเด้อ นะครับให้พาเฮ็ด เพราะว่าจากอาจารย์หมอเพิ่นพาเฮ็ดอันนั้นแล้วเนาะ อันใหญ่แล้ว อันนี้พาไปกรอก อีกตัวหนึ่งนะครับอันใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดแล้วล่ะ สำหรับ คุณหมอเพิ่นนะครับอาจารย์หมอน่ะนะครับผมเพิ่นพาเฮ็ดอันใหญ่แล้วอันนี้เหลือตัวที่เราจะไปกรอกบัญชีรับเงินขอพินเนาะนะครับไปขอพิน มันสิไปรอโดนอยู่หม้องขอพินนี่ล่ะ สาวปอมแปมได้หลายเด้อเดือนนี้ว่าซั่น อ้ายนี่ตินะครับผมต้องปอมแปมเพิ่น3 user เนาะ3 user user ละ ฮ้วยมื้อละ ช่องละ30 30มื้อนี้เพิ่นก็สิได้มื้อละเหรียญอยู่หวะ <laughs> แม่นบ่น้องปอมแปม มื้อละเหรียญมื้อละ2เหรียญอยู่ตั่วสำหรับน้องปอมแปมเนาะศิลปินทางยโสธร คลิปบ่ปังว่าซั่น คลิปบ่ปังดอกน้องสาวแต่ว่าทางช่องนั้นปังเด้ ทางช่องอันบ้านดำอะน้องคือบ่ไปไล่ทางบ้านดำเบิ่ง ทางบ้านดำเนี่ยน้อง ร้องเพลงจั่งซี้ไปร้องเพลงทางบ้านดำเด้อ ร้องเพลงทางบ้านดำเอาให้ผ่านทุกช่องทางเลยไหม น้องปอมเพราะว่าพี่เห็นเอ๊ะน้องปอมแปมมาเปิด ทางช่องดำแล้ว นะครับสำหรับช่องดำ โอ้ย ทางช่องดำเนี่ย เขาเจ้าร้องเพลงสนั่นพรั่นพรื้นคือกันนะครับผมแล้วก็มี จั่งน้องปอมแปมมี ผลิตภัณฑ์จั่งซี้นะครับผมแล้วเรานั่นก็ มาขายปักหมุดได้สำหรับบ้านนั้นนะครับบ้านดำ นะครับหา มาถิ้มให้อ้ายแหน่ <laughs> มื้อละเหรียญก็บ่ได้ว่าซั้น <laughs> วันนี้ได้มาลัย300เท่านั้นตั่ว นะครับผมเนี่ยถ้าเราปังแล้ว เห็นเขาเจ้าอั่นช่องใหญ่ๆเนาะ เป็นช่องใหญ่ๆแต่ว่าเราบ่เป็นศิลปินคือว่าเราเป็นศิลปินเขาปักหมุดไว้เดะ ปักหมุดหมายเลขบัญชีนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับบ่แม่นตัวเลขเป็นตัวหนังสือนะครับสำหรับเลขบัญชีธนาคารนะ ผู้ใดใจดีก็เพิ่นมีครูบาฝรั่งมาให้มอบให้เพิ่นเนาะสำหรับน้องปอมแปม ครูบาฝรั่งนะครับผม ติดหนี้หมู่ปัดที่นี่ซั่นว่านะครับสำหรับน้องปอมแปมครับผมนี่ล่ะหม้องที่อ้ายบ่นั่นน่ะน้องปอม หนึ่งคือ เข้าบัญชี อิหยังก่อ TrueMoney ติแม่นบ่ TrueMoney นี่พี่เข้าไป บ่รู้ว่า ยามที่เราสิไปโอนนี่เพื่อนเราไปโอนหม้องใดพี่ก็บ่ทันรู้
แล้วอะ
แต่โอนเงินเข้าโอนผูกบัญชีเข้าไปแล้วยามเราโอนเข้าไปนี่แต่ว่าเวลาสิโอนเข้าบัญชีเราจั่งซี้ บ่รู้ว่าเราสิโอนไปจั่งใดมันสิเข้าไปรหัสอิหยังจักอย่างล่ะ รหัส ก่อนโอนค่อยให้ใส่รหัสอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อาจารย์อยู่ไหนอะ
บัดนี้จำรหัสบ่ได้บัดนี้ ปัญหา <laughs> จำรหัสบ่ได้ นะครับผมขอบคุณน้องปอมแปมนะครับเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนะครับขอบคุณน้องปอมแปมนะครับเด้อขอบคุณพี่ไพบูลย์นะครับขอบคุณ บางคนเขาก็เต็มใจให้เรานะพี่แม่นอยู่น้องหล้าแม่นอยู่ นะครับผม เดี๋ยวนี้อ้ายก็บ่แม่นอ้ายบ่เบิ่งเดะอ้ายเบิ่งแต่ว่าบางทีอ้ายก็บ่คอมเมนต์ให้เพื่อนหลายๆคนหลายๆคนก็เซาไลฟ์ จั่งน้องอ้วนจั่งซี้ก็บ่เห็นไลฟ์สดพี่สิเลื่อนหาอยู่ พี่ก็ไปจอบฟังแต่ละคนละคนละคนพี่บ่ลงเดะ พี่สิบ่ลงเข้าไปคอมเมนต์พี่ จอบไปทางเทิงนี่ล่ะเข้าไปเลื่อนเบิ่งเข้าไปจอบไปยืนเบิ่งยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งแต่ละคนละคนผู้ใดไลฟ์แหน่บ่ไลฟ์แหน่ นะครับไปยืนเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็ ดีใจนำหลายๆคนอยู่เพราะว่าเพื่อนที่ไลฟ์สดพร้อมกันตอนนี้ ผ่านไปช่องสองช่องคือน้องปอมนี่แหละ <laughs> ผ่านเล่น2-3ช่องแล้วนะครับสำหรับ เป็นครีเอเตอร์นะครับผมทางบ้านแดง นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงแล้วกันว่าซั่นว่านะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณน้องปอมแปมขอบคุณพี่ไพบูลย์นะครับขอบคุณทุกๆดวงตานะครับที่เข้ามาเปิดให้คราวหนึ่งครับผมบ๊ายบายครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ๊ายบายครับผม จั่งพ้อกันใหม่ครับ <chuckles> จั่งพ้อกันใหม่ครับผม